หนึ่งถึงสาม ปีแรกต้องบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ขาดทุนมากกว่า สาม ล้านบาท ชีวิตหมูแดงไม่ค่อยมีอิสระอะไรมากเท่าไหร่ ชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่แบบที่ฉันอยากจะทำ มันสามารถเป็นรายได้เสริมหรือรายได้หลักของทุกๆคนได้เลย สวัสดีค่ะ ชื่อหมูแดงนะคะ กัญญาวิทย์แก่นวง เป็นเทรดเดอร์ค่ะ เทรดมานานแล้ว เจ็ด ปีค่ะ ช่วงแรกที่หมูแดงเข้ามาเทรดอะคือเราอาจจะเห็นแบบตามสื่อที่มันมันการเทรดมันดูง่าย แต่หมูแดงก็เข้ามาเพราะมันดูง่ายเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า หนึ่งถึงสาม ปีแรกต้องบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ขาดทุนมากกว่า สาม ล้านบาท ใน หนึ่งถึงสาม ปีแรกนะคะ แต่แล้วอะไรที่ทำให้หมูแดงแบบยังอยู่แล้วก็ยังเทรดต่อ หมูแดงอ่ะคือมั่นคงในอาชีพนี้คืออยากได้อาชีพนี้จริงๆ เพราะหมูแดงอ่ะชอบชอบมันจริงๆ แม้จะเสียเวลาไปตั้ง สาม ปีอ่ะแต่พอหมูแดงคิดแล้ว ถ้าเกิดหมูแดงไปเริ่มอาชีพอื่น เท่ากับว่าเวลาในการประสบความสำเร็จของตัวเองอ่ะมันจะยืดออกไป แล้วก็คงจะต้องไปศึกษาอาชีพอื่นเพิ่มอีก ซึ่งไม่รู้ว่ากี่ปี หมูแดงก็เลยอยากให้ สาม ปีเนี้ยที่เราพลาดไปอ่ะให้เราได้อะไรกลับคืนมาบ้าง หมูแดงทำงานประจำมาก่อนค่ะ ก็คือว่าทำงานประจำของหมูแดงก็คือ เจ็ดโมงเช้าเนี่ยไปทำงาน ดึกๆก็คือ สองทุ่มสามทุ่มถึงบ้าน ประมาณนี้ชีวิตหมูแดงวนอยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่เรียนจบจนหมูแดงรู้สึกว่าชีวิตหมูแดงไม่ค่อยมีอิสระอะไรมากเท่าไหร่ คือเงินก็ได้น้อย อิสระก็ค่อนข้างไม่มี คือมันไม่ใช่ชีวิตที่หมูแดงอยากอยากจะเป็นอะชีวิตแบบนี้ แต่ว่าตอนนั้นในหัวก็ยังไม่ได้รู้สึกว่า เอ๊ะ เราอาชีพไหนหรือธุรกิจไหนที่มันจะตอบโจทย์กับตัวเอง เพราะตอนนั้นทุนเราก็ยังไม่ได้มาก หมูแดงอะเลือกอาชีพเทรดเดอร์ อันดับแรกเลยอะคือหมูแดงอะชอบที่เทรดเดอร์คือมันมันเป็นนายตัวเอง แล้วก็หมูแดงสามารถมีรายได้จากตัวเองคนเดียว ซึ่งตอนเราทำงานประจำอะมันต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นเยอะเกินการตัดสินใจ แล้วก็เพื่อนร่วมงานความสัมพันธ์ คือทำให้รู้สึกว่าชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่แบบที่ฉันอยากจะทำ การเป็นเทรดเดอร์รายได้ทุกอย่างมันมาจากตัวหมูแดงเอง หมูแดงก็เลยเลือกที่จะเอาอาชีพนี้เป็นอาชีพอีกทางหนึ่ง ก็เลยลองเข้ามาเทรดค่ะ จุดเปลี่ยนก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่สี่ คือจากเดิมใช่ไหมที่หมูแดงเทรด คือเมื่อก่อนอะเราจะเป็นคนเทรดยาว แล้วเราชอบถือระยะไกลค่อนข้างแบบ run trend อะแต่ว่าหมูแดงอะเป็นคนออกล็อตใหญ่ มันเลยทำให้การที่พอเราออกล็อตใหญ่ขนาด lot size ที่มันใหญ่ มันทำให้หมูแดงแบบ ไม่สามารถถือไปไกลได้ ตอนนั้นน่ะเราก็จดบันทึกข้อเสียของตัวเองที่หนักหน่วงมากๆ คือจดทุกอย่างที่เป็นข้อเสียของตัวเอง แล้วหมูแดงอาศัยการปรับเทคนิคให้เข้ากับรูปแบบการเทรดของตัวเอง ก็คือหันมามองย้อนตัวเอง ดูตัวเองมากขึ้นว่าตัวเองมีข้อเสียอะไร แล้วก็พยายามค่อยๆไล่ปรับทีละข้อค่ะ มันก็เลยทำให้หมูแดงปรับเทคนิค พอปรับเทคนิคมาได้ปุ๊บ การเทรดของหมูแดงมันเลยดีขึ้น ก็คือศึกษาเพิ่มเติมในในรูปแบบเทคนิคที่มันเข้ากับตัวเองให้ได้มากที่สุด มันก็เลยทำให้หมูแดงพัฒนาขึ้น จากคนที่เทรดไม่ได้ ก็เริ่มมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ตอนที่หมูแดงเริ่มเทรดได้เข้ามาแบบมีรายได้ ตอนแรกมันก็จะเท่ากับเงินเดือนของพนักงานประจำเนาะ แล้วมันก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ หมูแดงก็เลยมองว่าเออเราอยากเอาความรู้ที่หมูแดงพอจะมีอะส่งต่อให้กับคนรอบข้างได้บ้าง หมูแดงก็เลยเปิดคอร์สเล็กๆให้เพื่อนๆนะคะ พอคนเริ่มรู้จักเรามากขึ้น หมูแดงก็เลยตั้งใจที่ว่าในอีกแบบปี สอง ปีข้างหน้าก็เลยอยากทำเป็น Academy สอนเทรด ซึ่งในประเทศไทยอ่ะยังไม่ค่อยมีเยอะ หมูแดงก็เลยอยากทำ Academy เพื่อส่งต่อระบบเทรดที่ตัวเองเทรดแล้วได้เงินให้คนอื่นมีรายได้ด้วยค่ะ หมูแดงได้ Market for You เป็นแรงสนับสนุนที่ดีที่ทำให้เราสามารถเติบโตแบบก้าวกระโดดภายใน สอง ปี ก็คือเป็นที่รู้จักแล้วก็มีชื่อเสียงมากขึ้นค่ะ เป้าหมายของหมูแดงหลังจากนี้คือหมูแดงมองว่าอาชีพเทรดอ่ะมันสามารถเป็นรายได้เสริมหรือรายได้หลักของทุกๆคนได้เลย เพราะฉะนั้นน่ะหมูแดงตั้งใจที่จะส่งต่อระบบเทรดพร้อมกับเครื่องมือต่างๆในการเทรดเนี่ยให้กับทุกคนทั่วประเทศเนี่ยสามารถเทรดเป็นรายได้เสริมและรายได้หลักได้ แต่ว่าทุกคนเนี่ยต้องมีวินัยในการเทรด คือการเทรดมันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง การตัดสินใจของเราเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราตัดสินใจเราต้องรอบคอบ แล้วก็มีการบริหารจัดการทุนที่ดี อันเนี้ยคือหัวใจสำคัญของการเทรด หมูแดงอ่ะก็เคยพลาด เคยล้มมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้หมูแดงก็อยากส่งต่อสิ่งที่ผิดพลาดให้กับทุกคนได้รู้ จะได้ไม่เป็นข้อผิดพลาดให้ตัวเอง แล้วก็จะแนะนำเทคนิคดีๆที่เราประสบความสำเร็จให้กับทุกคนได้เอาไปใช้เพื่อมีรายได้ต่อไปค่ะ